ของวงพิงค์แพนเตอร์ ก็เลยได้เข้ามาเป็นที่ปรึกษา ครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านซึ่ง เป็นการพิจารณาเพลงไทยสากลร่วมสมัยที่เผยแพร่ออกมาในปัจจุบัน และก็ของศิลปินต่างๆทั้งไทย สากลเก่าใหม่เพื่อประกาศเกียรติคุณให้กับ ผู้ที่ประพันธ์เพลง ไทยสากลรุ่นใหม่ขึ้นมา ทางคณะจึงได้พิจารณาคุณสมบัติต่างๆของ ของผู้ที่ ได้ประพันธ์เพลงและได้ขับร้อง ในเพลงในยุคใหม่ที่ขึ้นมาซึ่งก็มีทั้งหมด สิบเพลง ที่ได้รับการพิจารณาผ่านจากคณะกรรมการ ที่ตัดสินมาเรียบร้อยแล้วก็คือ เป็นเพลงไทยสากลซึ่งอยู่ในยุคปัจจุบัน คือไม่ได้เอาเพลงในอดีตเข้ามาเผยแพร่ นะครับมีความร่วมสมัยผสมกับเอกลักษณ์เพลงไทยสากลในอดีตและปัจจุบัน และการประพันธ์เพลงที่มีความไพเราะอ่อนหวาน และบางเพลงก็เป็นฉันทลักษณ์ นักร้องต้องถ่ายทอด เอกลักษณ์เพลงไทยสากลในปัจจุบันนี้ออกมาได้ไพเราะ ซึ่งมีหลายๆท่าน ที่ทั้งนักร้องปัจจุบันและในอดีตที่ขับร้องออกมาด้วยความไพเราะพร้อมกับดนตรีไทย รุ่นใหม่ ซึ่งรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่มันจะต่างกัน รุ่นเก่าก็คือเป็นวงดนตรีที่มีเครื่องเป่าเยอะๆมีสีสันการร้องการอัดเสียง มีทั้งพร้อมและไม่พร้อม จนมาถึงปัจจุบันนี้ เป็นการขับร้องที่ มีทั้งไพเราะทั้งอ่อนหวานด้วยดนตรี ยุคสมัยใหม่ผสมกับเครื่องดนตรีจริงจึงทำให้เพลงที่ออกมาทุกวันนี้ มีความไพเราะมาก ดังนั้น บทเพลงที่ได้รับ รางวัลพิจารณาดีเด่น บทเพลงแรก ได้แก่บทเพลง หอรักหอเศร้า ซึ่งขับร้องโดยคุณรุ่งฤดีแพ่งผ่องใสซึ่งได้มาในงานนี้ด้วยครับซึ่งเพลงนั้นก็ประพันธ์เพลงโดยคุณ อาจารย์บ๊อบวิภาสและวิภาสครับซึ่งมาในงานนี้ด้วยครับ
นะครับผู้ประพันธ์และผู้ขับร้องด้วยนะฮะ
ครับก็ส่วนบทเพลงที่สอง ได้แก่เพลง ฝากจันทร์ สั่งฟ้าลาดิน ซึ่งขับร้องโดยศิลปิน อาวุโส คุณวินัยพันธุรักษ์
ปรบมือให้ด้วยครับ
ซึ่งมาที่นี่ด้วยครับ โดยการประพันธ์เพลงผลงานของอาจารย์บ๊อบวิภาสระวิภาสอีกเช่นกันครับ ครับแล้วก็บทเพลงที่สาม หากเธอรักจริง ขับร้องโดยเรืออากาศเอกหญิง คุณสมศรีม่วงสอนเขียว
ได้เลยครับครับ
มางานนี้เลยนะครับซึ่งผลงานของนาวาอากาศโทจิระสัตพันธ์คีรี
มาด้วยนะครับเป็นผู้ประพันธ์มาด้วยนะฮะครับผม
มาครับ ส่วนบทเพลงที่สี่ ชื่อบ่วงเสน่หา ขับร้องโดยคุณจิตติมาเจือใจ เป็นผลงานของอาจารย์บ๊อบอีกเช่นกันครับวิวิภาสและวิภาสครับมาไหมครับ คุณจิตติมาคงไม่ได้มามาครับอ๋อใส่เสื้อแดงอยู่ข้างหลังครับ
มานะครับพี่หน่อยนะฮะ
ครับก็บทเพลงบทที่ห้า ชื่อว่าถ้าคิดถึงเธอให้มากกว่านี้ ขับร้องโดยคุณเจนเจนครับ
โอ้โหท่านเป็นเจนเจนของเรานะฮะ
ซึ่งเป็นผลงานการแต่งของ คุณชัยรัตน์วงเกตประจรครับ
คุณแหวนเป็นผู้ประพันธ์เหรอฮะ
คุณแหวนละครับอ๋องั้น ข้อมูลผิดครับ เป็นของคุณแหวนคุณอาร์มครับอ่าใช่ครับใช่ครับส่วนบทเพลงที่หก เป็นบทเพลงของคุณสุภชัยผ่องสวัสดิ์อีกกี่วันครับ เป็นผลงานการประพันธ์ของคุณชัยรัตน์วงเกตขจรเช่นกันครับ ส่วน บทเพลงที่เจ็ด ทางสายเดิม ขับร้องโดยคุณวิภาจันทรกูลไม่ทราบว่ามาเปล่าครับ คงไม่ได้มานะครับเห็นเป็นงูสวัสด์หรือไงไม่รู้ ครับก็เป็นบทประพันธ์ของคุณชัยรัตน์วงเกตประจรเช่นกันครับ ส่วนบทเพลงที่แปด เป็นบทเพลง ของ อาจารย์จิรศักดิ์ธรรมประสาทสมน้ำหน้าตัวเองขับร้องโดยคุณจรวยพรจิตติยาครับ ส่วนบทเพลงที่เก้า เป็นการขับร้องโดยอาจารย์บ๊อบวิภาสระวิภาสเพลง ขวัญใจมโนรมครับ ขวัญใจมโนรม ส่วนบทเพลงสุดท้าย เป็นบทเพลงสุดทางรัก ขับร้องโดยอลิส พนัสลักษ์ฮัสสันผลงานเพลงโดย ใจทิพย์ครับผมไม่ทราบว่าเป็นใครครับแต่ว่าเขียนว่าใจทิพย์ครับ ครับทั้งหมดนี้เป็นผลงานที่ได้รับรางวัลจากงานประกาศเกียรติคุณของสมาคมนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สร้างผลงานดีๆออกมาให้ได้รับฟังกันตลอดตลอดไปนะครับแต่อย่าลืมนะครับ อย่าหยุดขอให้เดินหน้ากันต่อไปถึงแม้พวกเราจะไปกันแล้วรุ่นหลังขอให้ตามกันขึ้นมาด้วยกันนะครับรักษาผลงานดีๆเอาไว้เพื่อให้คนไทยได้รับฟังเพลงไทยแท้ๆไม่ใช่เพลงสากลอย่างเดียวขอบคุณมากครับทุกท่านครับที่มาให้เกียรติในงานนี้ครับ